เสียงไก่ขันแว่วจากท้ายหมู่บ้าน ดังแข่งกับเสียงลมพัดยอดข้าวโพดที่เอนอยู่กลางทุ่งนา บ้านไม้เก่าหลังหนึ่งตั้งอยู่ริมหนองน้ำ มีชายชราผิวคล้ำกร้านแดดนั่งอยู่ใต้ถุนบ้าน มือหนึ่งถือไม้เท้า อีกมือหนึ่งคัดแยกขวดกับเศษเหล็กใส่กระสอบป่านเก่า สำลีเอ้ย วันนี้อย่าลืมเอาข้าวไปขายตลาดนะ พ่อจะได้เอาเงินไปจ่ายค่าของให้ลุงคำแปง เสียงพ่อคำปองตะโกนขึ้นไปบนเรือน หญิงสาววัย 20 ต้นๆ เดินออกมาจากในบ้าน ผิวขาวกว่าใครในหมู่บ้าน เพราะไม่ค่อยต้องออกแดด ใส่เสื้อผ้าสีสดใหม่กว่าชาวบ้านทั่วไป เธอชื่ออีสำลี ลูกสาวคนเดียวของพ่อคำปอง โอ้ยพ่อ ขายข้าวมันไม่ได้มากหรอกจ้า ข้าวบ้านเรามันก็ไม่ดีเหมือนบ้านอื่น เขาใช้รถเกี่ยว พ่อยังใช้เคียวอยู่เลย สำลีบ่นพลางส่องกระจกดูหน้าตัวเอง พ่อคำปองหัวเราะเบาๆ ก็พอได้อยู่หรอกลูกเอ้ย พ่อไม่ได้หวังรวย ขอให้มีกินมีใช้ก็พอแล้วจ้ะ สำลีเบือนหน้าหนี พ่อก็อยู่ไปแบบคนจนๆ นั่นแหละ ข้าอยากมีชีวิตดีๆ อยากใส่ผ้าไหม อยากมีบ้านใหญ่เหมือนบ้านผู้ใหญ่บ้าน พ่อคำปองเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะพูดเสียงเบา ชีวิตคนมันไม่ได้อยู่ที่ผ้าไหมหรอกลูก มันอยู่ที่ใจ สำลีไม่ตอบ เดินลงบันไดบ้านไปอย่างไม่สบอารมณ์ พ่อคำปองมองตามลูกสาวด้วยสายตาเศร้า เขารู้ดีว่าลูกสาวเริ่มรังเกียจความจนของบ้านตัวเอง แต่เขาก็ไม่เคยโกรธ เพราะในใจของพ่อมีแต่ความรักและความหวังดี ทุกวันพ่อคำปองจะเข็นรถเข็นไม้เก่าๆ ไปเก็บขยะตามตลาดในอำเภอ บางวันได้เหล็ก บางวันได้ขวด บางวันก็แทบไม่ได้อะไรเลย แต่เขาไม่เคยบ่น เพราะทุกบาททุกสตางค์ที่ได้มา เขาเก็บไว้ให้ลูกสาวเรียนหนังสือ และแต่งตัวดีๆ เหมือนคนอื่น พ่อคำปอง วันนี้ได้มากไหมเอ็ง ลุงคำแปงถามขณะยกกระสอบเหล็กขึ้นรถ ไม่มากหรอกลุง แต่ก็พอได้ค่าข้าวให้ลูกอยู่จ้ะ ลูกเอ็งก็งามแท้น่ะ เห็นว่ามีหนุ่มบ้านข้างๆ มาจีบใช่ไหม ลุงคำแปงหัวเราะ <laughs> ถ้าได้เขาเป็นเขย เอ็งก็คงสบายแล้วล่ะคำปอง พ่อคำปองยิ้มจางๆ แต่ในใจกลับกังวล เพราะเขารู้ดีว่าลูกสาวของเขาเริ่มหลงในความมั่งคั่ง เย็นวันหนึ่ง สำลีแต่งตัวสวยกว่าทุกวัน ใส่ผ้าซิ่นไหมสีแดงสด ทัดดอกจำปาที่หู เดินไปตลาดด้วยท่าทีมั่นใจ อีสำลี วันนี้งามแท้ ไปไหนหรือ แม่ค้าขายผักถาม ไปตลาดนะสิป้า มีคนรออยู่ ถามอยู่ได้ สำลียิ้มหวาน แต่สายตามองเหยียดป้า คนที่รออยู่คือ อ้ายจัน หนุ่มหมู่บ้านข้าง ลูกชายเจ้าของโรงสีใหญ่ในอำเภอ เขาเป็นคนใจดี พูดจาเรียบง่าย และมักช่วยเหลือชาวบ้านเสมอ สำลี วันนี้เอ็งงามจริงๆ นะ อ้ายจันพูดพร้อมยิ้ม อย่าชมมากนักเลยจ้ะอ้าย เดี๋ยวคนเอาจะอิจฉาข้า สำลีหัวเราะเบาๆ ทั้งคู่เดินคุยกันไปตามทางตลาด เสียงหัวเราะของทั้งสองดังแว่วไปทั่ว แต่ในใจของสำลี เธอมีความลับที่ไม่อยากให้อ้ายจันรู้ ว่าพ่อของเธอเป็นคนเก็บขยะ อ้ายจัน ข้ายังไม่อยากให้อ้ายมาเรือนข้าตอนนี้ เรือนข้ากำลังซ่อมแซมอยู่จ้ะ สำลีโกหก ไม่เป็นไรหรอกสำลี เรือนเป็นอย่างไรก็ไม่สำคัญหรอก ข้าอยากรู้จักพ่อแม่เอ็งมากกว่า สำลีหน้าเสีย พ่อข้าไปต่างจังหวัดอยู่จ้ะ ไปขายของ งั้นไว้พ่อเอ็งกลับมาก่อน ข้าจะไปไหว้ท่านนะ สำลีโล่งใจ แต่ในใจกลับร้อนรน กลัวความจะแตก หลายเดือนผ่านไป ความสัมพันธ์ของทั้งคู่แน่นแฟ้นขึ้น อ้ายจันมักซื้อของฝากมาให้สำลี ทั้งผ้าไหม รองเท้า และของใช้หรูหรา สำลีเริ่มใช้ชีวิตเหมือนคนมีเงิน เธอพูดจาเปลี่ยนไป แต่งตัวหรูขึ้น และเริ่มรังเกียจพ่อคำปองมากขึ้น พ่อ อย่าไปตลาดตอนข้าอยู่แถวนั้นนะ เดี๋ยวคนเขาเห็นว่าพ่อข้าเป็นคนเก็บขยะ ข้าอายคนอื่น สำลีพูดเสียงแข็ง พ่อคำปองนิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนจะตอบเบาๆ จะอายทำไมล่ะลูก งานสุจริตทุกอย่างมันก็ดีทั้งนั้นแหละลูก แต่ข้าอาย สำลีตะโกน แล้วเดินหนีเข้าบ้าน พ่อคำปองนั่งนิ่ง น้ำตาคลอ เขาไม่เคยคิดว่าความรักของพ่อจะกลายเป็นความอับอายของลูก วันนั้น อ้ายจันตั้งใจมาหาสำลีโดยไม่บอกล่วงหน้า เขาเตรียมของฝากติดมือมา ทั้งผ้าไหม รองเท้า และของใช้หรูหรา ตั้งใจจะมาขอพบพ่อของสำลีเพื่อพูดเรื่องแต่งงาน เมื่อมาถึงหมู่บ้าน เขาเห็นชายชราผิวคล้ำกร้านแดดกำลังคัดบวดอยู่ใต้ถุนบ้าน ลุงครับ ขอถามหน่อย บ้านสำลีอยู่แถวนี้ไหมจ๊ะ พ่อคำปองเงยหน้าขึ้น ยิ้มอ่อน อยู่บ้านนี่แหละลูก ข้านี่แหละพ่อของสำลี เอ็งมาหามันหรือ ขอรับลิง ข้ามาหาสำลี งั้นเอ็งขึ้นไปนั่งรอข้างบนชานบ้านก่อนนะ เดี๋ยวข้าจะไปตามให้ อ้ายจันยกมือไหว้ ขอบพระคุณจ้ะลุง พ่อคำปองเดินขึ้นบันไดบ้านอย่างช้าๆ เสียงไม้เก่าดังกรอบแกรบ เขาเปิดประตูรองเรียกลูกสาวเบาๆ สำลีเอ้ย มีคนมาหาเอ็งน่ะ สำลีที่กำลังส่องกระจกแต่งหน้าอยู่หันควับมาทันที สีหน้าไม่พอใจ ใครมาหา ข้าบอกแล้วใช่ไหมพ่อ ว่าอย่าขึ้นมาเรียกข้า เวลาพ่อทำงานมามันเหม็น พ่อคำปองยังไม่ทันพูดอะไร สำลีก็เดินเข้ามาใกล้ ตาแข็งกร้าว พ่อจะให้ข้าอายเค้าคนไปถึงไหน พ่อแต่งตัวสกปรกอย่างนั้น พ่อคำปองอ้ำอึ้ง พ่อก็แค่จะบอกว่า ไม่ต้องพูด ข้าขอสั่งว่าห้ามพ่อพบไอ้จันเด็ดขาด ถ้าเขารู้ว่าพ่อข้าเป็นคนเก็บขยะ เขาจะรังเกียจข้า ข้าจะไม่มีหน้าไปเจอใครอีก พ่อคำปองยืนนิ่ง น้ำตาคลอในตา แต่ยังไม่ทันได้เอ่ยคำใด สำลีพูดต่อด้วยเสียงสั่น ข้าจะบอกไอ้จันว่าพ่อตายไปแล้ว เธอพูดจบก็หันหลังจะเดินไป แต่ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าดังขึ้นจากมุมห้อง
สำลี เสียงไอ้จันดังขึ้นช้าๆ สำลีชะงัก หันไปเห็นไอ้จันยืนอยู่ตรงประตูห้อง สีหน้าเขาเย็นชา แววตาเต็มไปด้วยความผิดหวัง ไอ้จัน ไอ้มาตั้งแต่เมื่อไหร่จ๊ะ เสียงสำลีสั่นเครือ ตั้งแต่ตอนที่เอ็งตะคอกพ่อเอ็งนั่นแหละ ไอ้จันพูดเสียงเรียบแต่แฝงด้วยความโกรธ ข้าได้ยินทุกคำที่เอ็งพูด สำลีหน้าซีด รีบเดินเข้าไปหา ไอ้จัน ข้าไม่ได้หมายความอย่างนั้นจ้ะ ข้าแค่กลัวเอ็งจะเข้าใจผิด เข้าใจผิดเหรอ ไอ้จันหัวเราะเย็น ข้าเข้าใจถูกแล้วต่างหาก เอ็งอายที่พ่อเอ็งจน แต่คนที่เลี้ยงเอ็งมาด้วยหยาดเหงื่อและแรงกาย เอ็งกลับพูดจาดูถูกเขาอย่างนั้นเหรอ สำลีพยายามจับมือเขา ไอ้จัน ข้าขอโทษ ข้าหลงผิดไปชั่ววูบ ข้าไม่ได้ตั้งใจจริงๆ ไอ้จันสะบัดมือออก อย่ามาแตะต้องข้าเลยสำลี ข้าไม่คิดเลยว่าผู้หญิงที่ข้ารักจะเป็นคนเนรคุณเช่นนี้ พ่อคำป่องยืนเงียบอยู่ข้างหลัง น้ำตาไหลอาบแก้ม เขาพยายามจะพูดอะไรบางอย่าง แต่เสียงสั่นจนพูดไม่ออก ไอ้จันหันไปไหว้พ่อคำปอง ลุงไม่ต้องเสียใจไปนะขอรับ คนอย่างลุง ข้านับถือยิ่งกว่าผู้ดีบางคนเสียอีก เขาหันกลับมามองสำลีอีกครั้ง ข้าไม่ได้รังเกียจที่เอ็งจน แต่ข้ารังเกียจที่เนรคุณพ่อของตัวเอง คนที่อายรากเหง้าของตัวเอง ไม่มีวันรู้จักคำว่ารักแท้หรอก พูดจบ ไอ้จันก็เดินจากไป ทิ้งสำลีไว้กับเสียงสะอื้นและหัวใจที่แตกสลาย หลังจากวันนั้น ไอ้จันหายไปจากชีวิตของสำลี สำลีเริ่มรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบพังลง เธอร้องไห้ทุกคืน พ่อคำปองเห็นลูกสาวเศร้า แต่ไม่กล้าเข้าไปปลอบ เพราะรู้ว่าลูกยังโกรธเขา หลายเดือนต่อมา มีข่าวว่าไอ้จันกลับมาหมู่บ้านพร้อมขบวนรถใหญ่ เข้ามาที่บ้านพ่อคำปองอีกครั้ง ลุงคำปองจำข้าได้ไหมจ๊ะ แต่ว่าข้าเพิ่งจำลุงได้ ข้าคิดอยู่นานว่าทำไมหน้าลุงถึงคุ้นตานัก ไอ้จันถาม พ่อคำปองมองหน้าเขาแล้วนิ่งไปครู่หนึ่ง ไอ้จัน เอ็งคือเด็กน้อยที่เคยตกน้ำตอน10 กว่าปีก่อนเหรอ ไอ้จันยิ้ม ใช่แล้วลุง ตอนนั้นลุงช่วยข้าไว้ ถ้าไม่มีลุงข้าคงไม่มีชีวิตมาถึงวันนี้จ้ะ พ่อคำปองหัวเราะเบาๆ ไม่เป็นไรหรอกลูก คนบ้านเดียวกันต้องช่วยกันจ้ะ ไอ้จันยกมือไหว้ ข้าอยากตอบแทนบุญคุณลุง ข้าจะส่งเสียลุงให้มีชีวิตดีขึ้น แต่ข้าไม่สามารถอยู่กับสำลีได้อีกแล้ว เพราะคำปองนิ่ง เพราะอีสำลีมันไม่คู่ควรกับเอ็งเหรอ ไอ้จันส่ายหน้า ไม่ใช่เพราะมันจน แต่เพราะมันเนรคุณ ข้าไม่กล้าเอาคนแบบนั้นมาเป็นเมียดอกจ้ะพ่อคำปองน้ำตาคลอ ลุงเข้าใจลูกดีสำลีที่แอบฟังอยู่หลังประตูร้องไห้โฮ เธอวิ่งออกมาคุกเข่าต่อหน้าไอ้จัน ไอ้จัน ข้าผิดเองจ้ะ ข้าหลุงแสงทอง ข้าเคยอายที่พ่อข้าจน ข้าอยากได้ขอโอกาสอีกสักครั้งจ้ะ ไอ้จันมองเธอด้วยสายตาเศร้า สำลี ถ้าเอ็งสำนึกผิดจริง ข้าให้อภัยเอ็งได้ แต่ข้าไม่สามารถรักเอ็งได้อีกแล้วสำลีร้องไห้จนหมดแรง พ่อคำปองเดินเข้ามากอดลูก ไม่เป็นไรหรอกลูก พ่อยังอยู่ ถึงคนทั้งโลกจะรังเกียจเอ็ง พ่อก็ไม่เคยรังเกียจเอ็งเลย หลังจากนั้น ไอ้จันให้คนมาซ่อมบ้านพ่อคำปองใหม่ทั้งหลัง ซื้อควายให้2 ตัว และให้เงินไว้ใช้ยามแก่ แต่เขาไม่กลับมาหาอีสำลีอีกเลย หลายปีผ่านไป พ่อคำปองล้มป่วยสำลีดูแลพ่ออย่างใกล้ชิด เธอเลิกแต่งตัวหรู กลับมาใช้ชีวิตเรียบง่ายเหมือนเดิม คืนหนึ่งพ่อคำปองจับมือลูกสาวไว้แน่น สำลีเอ้ย พ่อดีใจที่เอ็งกลับมาเป็นลูกคนเดิมของพ่ออีกครั้งนะ น้ำตาสำลีไหลพราก พ่ออย่าพูดอย่างนั้นเลยจ้ะ ข้าจะอยู่ดูแลพ่อตลอดไป พ่อต้องหายนะจ๊ะ พ่อไม่ต้องกลัว พ่อคำปองยิ้มบาง พ่อไม่ได้กลัวตายหรอกลูก พ่อเป็นห่วงเอ็ง ต่อไปเอ็งต้องใช้ชีวิตให้ดี อย่าได้ทำตัวแบบเมื่อก่อนอีก รุ่งเช้า พ่อคำปองจากไปอย่างสงบ สำลีนั่งร้องไห้ข้างศพพ่อ เสียงลมพัดผ่านทุ่งนา เหมือนเสียงพ่อกระซิบอยู่ในใจ งานสุจริตไม่ว่าอาชีพไหน ก็ไม่น่าอาย หลังจากนั้นสำลีใช้ชีวิตอย่างสมถะ เธอช่วยเหลือคนยากจนในหมู่บ้าน และเล่าความหลังของพ่อให้เด็กๆฟังเสมอ อย่าหลงแสงแห่งเงินทองเลยนะลูกเอ๋ย อย่ารังเกียจคนจน เพราะคนจนก็มีหัวใจเหมือนกัน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความรักของพ่อแม่คือสิ่งบริสุทธิ์ที่สุดในโลก อย่าหลงแสงทองแห่งความฟุ่มเฟือย จนลืมรากเหง้าของตนเอง เพราะเมื่อวันหนึ่งทุกสิ่งดับสูญ เหลือเพียงความดีที่ส่องสว่างอยู่ในใจเท่านั้น และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ค่ะ ถ้าชอบเรื่องเล่าที่เรานำมาฝาก อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ที่สำคัญที่สุดอย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดเรื่องเล่าสนุกๆในครั้งหน้าค่ะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ